สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Dalik Channel วันนี้จะชวนเพื่อนๆออกกำลังกายด้วยการใช้ฮูลาฮูปนะคะฮูลาฮูป เพื่อนๆก่อนจะทราบว่าจะใครใช้ได้กับใครใช้ไม่ได้นะคะ ฮูลาฮูปก็ถ้าคนน้ำหนักประมาณ 40 ไม่ถึง 50 ก็ใช้ประมาณ 1 กิโล ถ้า 40 ขึ้นไอ้50 ขึ้นถึง 60 ก็ใช้ประมาณ 2 โล 3 โล 50 ขึ้น อีก 50 หมายถึงน้ำหนักนะคะ 50 ขึ้นก็ใช้ประมาณ 3 โลขึ้นนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าข้อเสียของฮูลาฮูปก็มีนะคะเพื่อนๆ ถ้าคนไหนเป็นโรคหัวเข่า หรือว่าโรคกระดูกก็ไม่สมควรที่จะเล่นฮูลาฮูปนะคะ เพราะจะทำให้เราเจ็บมีอักเสบได้นะคะ หรือว่าคนที่ จะ เกี่ยวกับ กระเพาะปัสสาวะหรือ เกี่ยวกับช่องท้องไม่สมควรเล่นฮูลาฮูปนะคะทำให้ เกิดการอักเสบและเจ็บปวดได้นะคะเพื่อนๆ ไปดูกันเลยค่ะ อ้าวมา ฮูลาฮูป เล่นฮูลาฮูปออกกำลังกายบริหารเอว โอเค